บริการเติมเงินผ่าน Codashop ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน แชมเปี้ยนใหม่ก็ดี skin ใหม่ก็เท่อย่าบอกใคร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Codashop ลิงก์เติมกันอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มา เกมนี้เนี่ย เราจะฆ่าใครดี Rengar นี้ต้องเลือกตัวฆ่าดีๆก่อน เพื่อปลดล็อกสร้อยคอนะฮะ สร้อยคอทองคำ เมื่อฆ่าครบห้าตัวจะได้สร้อยคอทองคำแจ็คก็น่าฆ่า มอไฟก็น่าฆ่า อุ้ยน่าฆ่าหมดเลยเกมนี้ ไอ้นี่ก็น่าฆ่า ลักบางๆหน่อย
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
เดี๋ยวเราเล่นแบบดุๆหน่อยดีกว่านะ เกมนี้
Minions on my way, on my way, on my way.
มาชวนเวทเลเวลหนึ่ง Rengar เก่งมากนะเลเวลหนึ่งอะ มา
On my way.
อุ้ยมันรู้ได้ไงอะไป อยู่ดีอะ
On my way.
เขาเรียกว่าคนดื้อ เอามาดิ มาดิ
Retreat.
โดดดึง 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 โดดดึง
First blood.
มาดิ
You have slain an enemy.
มาดิ โดดดึง โดดดึง
Enemy slain.
โดดดึง โดดดึง มานี่ นี่ครับ เลเวลหนึ่งนี่บอกได้เลยว่า Rengar ใน god อ๋อไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้น โดดดึง โดดดึง <laughs> โดดดึง <laughs> ดุดันครับ ดุดัน ฟาร์มแล้วกลับดีกว่า ตอนนี้อุ้ยอย่ามา ทางนี้
On my way, my way.
เราเลือดโลนายช่วยได้ ช่วยได้อย่างนี้ช่วยได้
Ally slain.
ขอได้ไหม รอล้าครับ จิต วิญญาณนักล่า
You have slain an enemy.
มันบอกให้ลาด
Top turret is under attack.
โดดดึงขโมย ขโมยด้วย บอสเซอร์ โดนขโมย โอ้ไม่เวลห้านี่หว่า พุบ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 เฮ้ย แม่งไม่ใช่แล้ว เฮ้ย โอ้จะมาแย่งป่าบังฮา ไอ้บังฮามันจะมาเล่นผมว่ะตะกี้ มันจะมาเล่นผมว่ะ
On my way is under attack.
มีการแบบรอลาดปูด้วย น่าจะเป็นเวรกรรมที่ผมได้ทำมา ผมไม่ต้องกลับไปซื้อของด้วยนะ
On my way.
เพราะผมกำลังจะฆ่ายังไงล่ะ โอ้ ได้กินเลือด ผมได้กินเลือด พุบพุบพุบ
Ally slain.
พุบ พุบ
You are on a killing spree.
หนึ่งศพหนึ่งศพ
Bottom turret is under attack.
ได้กินเลือด บอกได้เลยว่าตอนนี้ป่ามันอยู่ไม่สุขแล้ว บุกอย่างเดียว บุกป่าฝ่าดง ที่มาของคำว่าบุกป่าฝ่าดงนะครับ ไปแล้ว อ้าวตีเหรอหืมขอได้ไหมอ่ะ อุ้ยโกรธเหรอ โกรธกันเหรอหืมโกรธกันเหรอหืมหืม
Rampage. The dragon has spawned.
เอาอัครีอีกตัว
Top turret is under attack.
อุ้ยป่าสองมาเนี่ย
Attack the dragon.
อื
You are unstoppable.
มกระโดดตามเอาลักอุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ แม่นอย่างกับตา เห็น
Middle turret is under attack.
น่าจะมีวอร์ดต้องหลบทีนึง
Enemy slain.
อุ้ย
You have been slain.
<gasps> โดนลำแสง
Shut down.
โอ้ยอีแป้นจะแตก
Double kill.
โอ้โห
Enemy slain.
ลำแสงมันแรงขนาดนั้นเลยหรืออ่าเรียบร้อย
Enemy slain.
เพื่อน
Ally slain.
อ้าวเจอเหยื่อก่อน พุบพุบพุบ
Enemy slain.
หามังกรก่อน
Double kill.
พุบโอเคผมได้
Enemy slain. Retreat, retreat. Slain an enemy. Your team has slain the dragon. Enemy slain.
โอเค
Engage. Engage.
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า อุ้ยทำไม เอ ดี ซี ไปโซโล่ลิฟอย่างนั้นเล่นเป็น
First turret destroyed.
jungle เลยนะ
Bottom turret is under attack. Your team has slain the Rift Herald.
มา โดนปะ
Top turret is under attack.
ต้องระวังดาวกระจาย
Bottom turret is under attack.
ครบ
You have slain an enemy.
กลับบ้านครับ ได้คอไอเทมละ สองอันนี้ ตอนนี้เราเก็บ stack ครบยังครบหมดแล้ว
Enemy slain. Ally slain. Enemy slain.
ได้ค่าครบหมดแล้ว
Middle turret is under attack.
แจ็คไม่น่ารอด อุ้ย
Enemy slain.
มาช่วยอยู่ มาช่วยอยู่ มาช่วยอยู่
Ally slain.
พุบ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  จับได้
You are on a killing spree.
ตีป้องไวมาก
Enemy turret destroyed. On my way. Rampage. Double kill.
มา มา
Engage.
เจอคือใส่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยโดนลำแสงลำแสงนี่แม่งไม่ธรรมดาวะ
Unstoppable. Danger.
ทำไมมีมีแต่คนรอลาด
Enemy turret destroyed.
รอลาดผมเนี่ยน่าจะเป็นเวรกรรมจากตัวแรกมาเฮ้ยด้านล่างหนึ่งหนึ่งครับไดเลียสเปิดก่อนโอ้มีระเบิดมาช่วยแต่ไม่น่าไหวอาคาริ solo queue
Ally slain. Killing spree.
Retreat, retreat. ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้ต้องรอมอไฟมงก่อนมงแล้วโอเค
Ally slain.
ผมไม่ไหววะ
Shut down.
เยอะไป
Ally slain.
โซน่า speed push อยู่
You're dominating. The dragon has spawned. You're godlike.
บุกป่าฟ้าดงมาเจอใครก็หั่นตอนนี้เจอใครก็หั่นสับให้หมด โอเค เราจะได้ลองช็อตที่ทุกคนแบบบอกกันแล้วนะครับว่าเวลาเจอ
Enemy slain.
Rengar เกิดเกิดเนี่ย เอ ดี ซี จะไม่ได้เล่น เดี๋ยวเรามาลองกัน ว่าได้เล่นหรือเปล่า เอ ดี ซี อยู่ด้านบนเลยอะลองรักก็ได้มั้งโอ้โห
You're legendary.
แรงจริงแรงจริงแรงจริงฮะแรงจริง
Enemy slain. Enemy turret destroyed. Double kill. Killing spree. Triple kill. Rampage.
มังกรก่อน
Enemy slain. Your team has slain the dragon.
สนุกสนุกมากครับตัวนี้เฮ้ยมันมันมัน
Victory!